หนทางพารวย หนทางพารวย
สนับสนุนโดยสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการหนทางพารวย ช่วงหนทางสร้างสุขวันนี้ ไปดูกันว่าผู้ป่วยสิทธิ์บัตรทองแบบไหนที่ต้องใช้หรือไม่ต้องใช้ใบส่งตัวค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับทันตแพทย์อรรถพรลิ้มปัญญาเลิศรองเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะคะ สวัสดีค่ะท่านรองเลขาคะ
สวัสดีครับ
ท่านรองคะสิทธิ์บัตรทองเนี่ยเป็นสิทธิ์สำหรับใครครอบคลุมบริการอะไรบ้าง แล้วเราสามารถใช้ได้ที่ไหนคะ
ถ้าเอาแบบเข้าใจง่ายๆเลยสิทธิ์บัตรทองเป็นสิทธิ์ของคนไทยทุกคน
ค่ะ
นะครับ หมายความว่าถ้าเกิดจะเข้าบริการสร้างเสริมสุขภาพป้องกันโรค คัดกรองต่างๆ คัดกรองพยาธิใบไม้ในตับ คัดกรองมะเร็งปากมดลูก คัดกรองมะเร็งเต้านมเนี่ยอยู่ในสิทธิประโยชน์หมดเลย แต่ถ้าเป็นเรื่องการรักษาพยาบาลเนี่ยจะเป็นคนไทย สี่สิบแปด ล้านคนที่ไม่ใช่ข้าราชการ ไม่ใช่ประกันสังคม และไม่ได้มีสิทธิ์อื่นครับ
ทีนี้คนที่ใช้สิทธิ์บัตรทองเนี่ยจะต้องมีเรื่องของใบส่งตัว เราได้ยินคำว่าใบส่งตัวเนี่ยใบส่งตัวคืออะไรและมีความสำคัญอย่างไรอะคะ
หลักการสำคัญของการมีสิทธิ์บัตรทองเนี่ยคือเราอยากจะให้เลือก
ค่ะ
โรงพยาบาลหรือหน่วยบริการที่อยู่ใกล้บ้าน ใช้หลักการใกล้บ้านใกล้ใจ เวลาเราป่วยเราลองนึกดูนะฮะเราอยากจะไปที่ที่ใกล้ที่สุด
ใช่
นะดังนั้นเราพำนักอยู่ตรงไหนที่นานๆเนี่ยเป็นระยะเวลาหนึ่งสามเดือนขึ้นไปเนี่ยเราควรจะเลือกหน่วยบริการใกล้ๆเขาเรียกลงทะเบียนเลือกหน่วยบริการประจำพอเราเลือกปุ๊บเวลาป่วยเราจะได้ไปที่นี่แต่เมื่อที่ที่เราเลือกไว้เขารักษาไม่ได้เขาจะส่งเราไปรักษาที่อื่นที่มีศักยภาพสูงกว่าจริงๆเขาจะออกใบใบหนึ่งให้เราโดยปกติเราเรียกมันว่าใบส่งตัวแต่จริงๆความหมายของมันคือใบนำทางนะครับคืออำนวยความสะดวกให้เราอะ
ค่ะ อืม ค่ะ
สมมติว่าผมลงทะเบียนไปที่โรงพยาบาลด่านขุนทด
ค่ะ
นะฮะแล้วเกิดเกิดเกินศักยภาพจะส่งผมไปที่โรงพยาบาล ศรีนครินทร์ขอนแก่น
ค่ะ
ใช่ไหมแทนที่ผมจะต้องไปติดต่อเองโรงพยาบาลก็เขียนให้เรียบร้อยเลย
อืม
ในนั้นจะมีสองอย่าง
ค่ะ
หนึ่งบอกเลยว่า เป็นอะไรการวินิจฉัยเบื้องต้นเป็นยังไง
ค่ะ
รักษาอะไรได้ไปแล้วบ้าง
อืม
มียาอะไรให้บ้างแต่ว่าตรงนี้อาการไม่ดีขึ้นจึงส่งมาให้รักษาเพิ่มเติมผมเป็นคุณหมอปลายทางผมง่ายเลยนะฮะพอเห็นปุ๊บผมรักษาต่อได้อันที่สองก็คือว่าผมไม่ต้องไปติดต่อใครเองมีใบมาให้เรียบร้อยนะครับนั่นคือความหมายของใบส่งตัวครับ
แล้วการเจ็บป่วยแบบไหนที่จำเป็นจะต้องใช้ใบส่งตัวคะ
การรักษาแบบที่ผมผมเสนอไปเบื้องต้นเป็นกลุ่มอาการที่โรงพยาบาลเขารักษาไม่ได้เขาจะออกใบให้แต่ว่าอะไรที่ไม่เข้าเกณฑ์ดีกว่าอ่าอะไรที่ไปได้เลยเช่นกรณีเจ็บป่วยฉุกเฉินวิกฤตสีแดงเนี่ยนะครับ
ที่เราเรียกยูเซปใช่ไหม
ยูเซปเนี่ยแหละครับไม่ต้องมีใบส่งตัวครับเพราะว่าโครงการนี้ออกแบบมาสำหรับเจ็บป่วยฉุกเฉินรุนแรงมากๆไปได้เลยนะครับอันนี้ไม่ต้องใช้ใบส่งตัวนะครับกรณีอีกกรณีหนึ่งก็คือเรื่องของมะเร็งรักษาทุกที่ถ้าเราไปโรงพยาบาลปลายทางที่รับรักษาเป็นมะเร็งกับเราแล้วอันนี้ไม่ต้องใช้ใบส่งตัวละ นะครับ
เหมือน Cancer Anywhere เลย
ถูกต้องครับก็คือ Cancer Anywhere นั่นเองครับ
มีอีกประเภทหนึ่งก็คือเรื่องของการเจ็บป่วยเล็กน้อยนะคะ ที่เราสามารถไปรักษาได้ทุกที่เลยใช่ไหมคะ
ถูกถูกต้องครับเพราะว่า ถ้าเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆถ้าเราทุกคนไปที่โรงพยาบาลกันหมดเนี่ยแออัดมากๆนะฮะประชาชนก็บ่นเรื่องนี้กันทุกปีปีปีสองปีมาเนี่ยนะฮะเราก็มีนโยบายสามสิบบาทรักษาทุกที่ที่สามารถใช้บัตรประชาชนใบเดียวของเราถ้าเจ็บป่วยไม่มากไปได้เจ็ดแห่งนะฮะหมายถึงว่าเจ็ดวิชาชีพร้านยาคลินิกเวชกรรมไปทำฟันก็ได้ไปคลินิกพยาบาลก็ได้นะฮะไปคลินิกเทคนิคการแพทย์เจาะเลือดนะฮะไปคลินิกกายภาพบำบัดก็ได้นะครับสำหรับคนที่ต้องรักษาต่อเนื่องยี่สิบครั้งไปคลินิกแพทย์แผนไทยก็ได้นะฮะทั้งเจ็ดวิชาชีพใช้บัตรประชาชนใบเดียวแล้วจะทำให้ท่านเข้าถึงบริการได้สะดวกมากขึ้นจริงๆครับ
ค่ะ ก็คือกรณีที่ใช้ใบส่งตัวก็คือจะต้องมีการรักษาที่ซับซ้อน แล้วก็จำเป็นจะต้องไปรักษาต่อเนื่องก็เลยส่งไปหาแพทย์เฉพาะด้าน แต่ถ้าไม่ต้องใช้ใบส่งตัวก็จะเป็นสี่ประเภทหลัง
ถูกต้อง ถูกต้องครับ
ค่ะ ท่านรองช่วยยกตัวอย่างให้หน่อยได้ไหมคะ อย่างกรณีที่เราเดินทางไปทำงานที่ต่างจังหวัดแล้วเกิดเจ็บป่วยเล็กน้อย เราจะต้องทำอย่างไรบ้างคะ
อันนี้ก็จะเป็นอีกกรณีหนึ่งที่เราอำนวยความสะดวกให้นะฮะบางทีเราอาจจะไปเที่ยวอ่ะผมเป็นคนโคราช
ค่ะ ค่ะ
ผมไปเที่ยวชลบุรีไปเล่นน้ำโดนแมงกะพรุน
อืม
แมงกะพรุนไฟอ่ะโดนบางทีเสียโฉมเลยนะมันไหม้เลยอ่ะเราก็จะรีบไปรักษา
ไม่เลยอ่ะ ที่โรงพยาบาล
โรงพยาบาลที่อยู่ใกล้ที่สุดนะถ้าเป็นโรงพยาบาลรัฐเนี่ยเข้าได้ทุกที่เลยไม่ต้องใช้ใบส่งตัวแล้วโรงพยาบาลที่เข้ารักษาเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะเรียกเก็บค่าใช้จ่ายมาที่สปสช.ได้ด้วยนะครับอันนี้เราก็ออกแบบไว้แล้วไอ้กรณีเนี่ยไม่ต้องขอใบส่งตัว
ก็คือใช้บัตรประชาชนใบเดียวเลย
ถูกต้อง
ค่ะ เพราะฉะนั้นนี่การที่มีเงื่อนไขในเรื่องของการใช้ใบส่งตัว หรือว่ากรณีที่ไม่ต้องใช้ใบส่งตัวเนี่ยจะเป็นประโยชน์กับประชาชนอย่างไรอะคะ
อาจจะมีประโยชน์อย่างยิ่งเลยนะครับอันที่หนึ่งอย่างที่ผมบอกว่าส่วนตัวเองผมอาจจะไม่ได้เรียกว่าใบส่งตัวผมเรียกมันว่าใบนำทาง
ค่ะ อืม
เพราะว่าเราลองนึกดูนะ
ค่ะ
เวลาเราอยู่ๆเราก็ไปที่โรงพยาบาลขนาดใหญ่เลยโดยที่ไปถึงเราบอกเราจะมาใช้สิทธิ์เนี่ยโอ้ขั้นตอนมันเยอะมากนะนะครับเพราะคุณหมอคุณพยาบาลเขาไม่รู้ว่าเรามาเพราะอะไรเคยรักษาอะไรมาแล้วบางทีการรักษาที่ปลายทางอาจจะเป็นการรักษาที่ซ้ำซ้อนก็ได้นะเพราะคุณหมออาจจะต้องสตาร์ทด้วยวิธีการที่โรงพยาบาลแรกเขารักษามาแล้วแต่ไม่ประสบความสำเร็จแต่ถ้าเกิดมันมีใบนำทางและเขียนไปสักหน่อยว่ารักษาอะไรมาแล้วเนี่ยมันมีทางเลือกอยู่สี่ทางสามทางเขาทำมาแล้ว
ค่ะ
ไม่ต้องทำซ้ำไปถึงการรักษาที่สี่เราก็การรักษาเราก็หายเร็วขึ้น
อืม
อันที่สองก็อำนวยความสะดวกไม่ต้องไปถามใครหลายต่อ
ค่ะ
ใช่ไหมครับมันก็มีประโยชน์อยู่บ้างในบางกรณี
เมื่อเข้าใจเงื่อนไขการใช้ใบส่งตัวแล้วนะคะ ก็จะช่วยทำให้สะดวกรวดเร็ว ไม่ต้องเสียเวลาและค่าใช้จ่ายในการเดินทางนะคะ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านรองเลขามากๆนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ด้วยความยินดีครับ
พักสักครู่นะคะ ช่วงหน้าพบกับเรื่องนี้ต้องแชร์ค่ะ
หนทางพารวย